สนับสนุนโดย Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power การทำการเกษตรพอเพียงในแบบสวนพืชคอนโดของลุงนิลนั้น ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ ลุงนิลสามารถปลดหนี้ สาม ล้านบาท ภายในระยะเวลา เจ็ด ปีครับ และเมื่อสักครู่ลุงนิลก็ได้พาเราเดินดูสวนมาแล้ว สาม ชั้นด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่พืชคอนโดชั้นที่ สี่ ครับ
ชั้นที่สี่ส้มจี๊ดครับ
มันต้องเหลืองก่อนเนี่ยครับ
ไม่ส้มนี้ก็กินเปรี้ยวไม่ได้กินสุก สะใจไหม นี่ลูกที่เรากินได้แล้วใช้ได้แล้ว
ครับ
ยังมีลูกขนาดกลางขนาดนี้ ดอกกำลังออกอีก มันไม่เคยขาดต้น มะนาวเราก็มีไม่ใช่ไม่มีนั่นนะ
ไหนนะ ทำไมไม่มีหนามครับ
นี่ผมได้พันธุ์ดีมาไม่มีหนาม
แล้วทำไมปลูกแค่ต้นเดียวครับ
อุ้ยหลายต้นปลูกไว้เยอะแต่นี่อยู่ทางนู้นทางนู้นอยู่ทั่วๆปลายๆไปไม่ได้อยู่จุดเดียว
ไหนอ่ะ ไม่แล้วพวกนี้ดูแลยากป่ะครับลุงนิลมันต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรป่ะ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเมื่อก่อนตอนเราทำเศรษฐกิจพอเพียงใหม่ๆแล้วเอาดินไม่พิจารขาดหลายตัวนะครับก็บอก
แล้วทำยังไงให้มันอุดมสมบูรณ์ครับ
ห่มดินนะครับ
คือยังไงครับ
ห่มยังไงไม่ใช่ซื้อผ้าผวยมาห่มนะอ่าปล่อยให้หญ้ามันคลุมพืชสดพร้อมกับใบไม้อย่าปลูกเชิงเดียวอย่างเดียวเด็ดขาด ต้นไม้เหมือนกับสัตว์หมาไม่กินขี้หมาฉันใดต้นไม้ย่อมกินใบตัวเองไม่ได้ฉะนั้นทีนี้พอเราตัดแล้วปลูกทุเรียนอย่างเดียวปลูกปาล์มอย่างเดียวปลูกยางพาราอย่างเดียวเราต้องใส่ปุ๋ยนะ
อ่าเพราะว่ามันไม่อยากกิน
ที่มันกินใบตัวเองไม่ได้
ไม่อยากกินใบตัวเองอ่า
ใช่แต่พอปลูกปนอย่างเงี้ยนี่คุณดูสิทั้งหมดเนี่ย
เขาก็กินกันและกัน
ใบมันร่วงลงมาเป็นปุ๋ยให้ซึ่งกันและกันได้อย่างดี
อ๋อ
ฉะนั้นดินจะดีมาก
งั้นแสดงว่าที่เราเข้าใจมาโดยตลอดว่าต้องฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าอะไรทั้งหลายไม่ต้องฆ่าเลยแล้วเมื่อก่อนฆ่าทำไมลุงนิล
จริงๆแล้ว กลัวมันเป็นวัชพืชมันแย่งอาหารต้นไม้เราไง
และในความเป็นจริงแล้ว
จริงๆแล้วมาช่วยหลับตาแล้วคุณยืนอยู่ในป่าดงดิบ ลืมตาขึ้นมาต้นไม้สามคนโอบอย่างเงี้ย
โอ้
บางทีสองต้นเบียดกันเลยทำไมมันมีลูกใครไปใส่ปุ๋ยมันไหม
อืม
ใครไปฉีดยาฆ่าหญ้าให้มันไหมในป่าดงดิบอ่ะไม่มีเลยทำไมต้นไม้มันโตเอาโตเอาล่ะ
อืม ทำไมครับ
ก็ต้นไม้มันอยู่ปนกันไง ธรรมชาติมันสร้างไว้เสร็จในหลวงท่านบอกว่าถ้าทำการเกษตรอย่าไปปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดินไว้ดินจะได้เลี้ยงพืชพืชก็จะออกลูกมาเลี้ยงเรา
อืม นี่กี่ไร่นะครับทั้งหมด
สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่ นี่ลุง <laughs> ลุงนิลต้องมีคนงานไหมเนี่ย
คนนี้ทำ
ทำคนเดียวเหรอ
ครับ ตอนแรกเราคิดว่าเออปลูกง่ายทำง่ายพอทำจริงๆมันไม่ใช่ภาพที่วาดไว้มันลบหมดใช้เงินเยอะอะนะตอนทำสวนอะเพราะเรา ไม่เคยทำไงจ้าง จ้างอย่างเดียวคนไม่เคยทำสวนเลยอะ คิดดูว่าเมื่อก่อนเราเป็นช่างตัดผ้าเปิดร้านตัดผ้าอยู่หลายปีพอห้างระบาดก็เปลี่ยนไปเรียนเรื่องอาหารไปตอนแรกไปเป็นกุ๊กก่อนนะเป็นกุ๊กเป็นเชฟของไพวันลูกเพชร
อืม
ด้วยเงินเดือนต้อง เก้าพันแปดร้อย นะตอนนั้นนะทองคำบาทละห้าร้อย
อืม อืม
อยู่กรุงเทพอ่ะใช้จ่ายมันเยอะแต่งตัวไม่ใช่อยู่คนนี้ต้องหล่อต้องเนียบอยู่ไหม
อืม
ใส่รองเท้าคู่เป็นพันๆเลยจะบอกให้ตอนนั้นไม่ได้
อืม
หลุดเข้าไปในห้างซื้อเกลี้ยงกระเป๋าเลย
อืม
ใช้เงินหมด พอมาถึงบ้านพ่อก็ถามมาเป็นไง เงินเหลือมั่งเปล่าบอกไม่เหลือพ่องั้นมานั่งนี่ก็ฟังพ่อพ่อลุงนิลเก่งมาก พ่อสอนงานโลกนี้มีสองอย่างเท่านั้นเองแหละลูกเอ้ย มีงานเขากับงานเรา ชาตินี้ทั้งชาติจะทำแต่งานของเขาแล้วลูกถ้าลูกทำงานเขาลูกจะรับแต่เงินเดือนนะ ลองไปหาดูตรงไหนเขาจ้างเงินสองเดือนให้เราบ้างพ่อสอนอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจไงมาทำงานเรา
อืม ลุงนิลครับ พอใช้ชีวิตเกษตรกรจริงๆแล้วเนี่ย มันได้สบายอย่างที่ลุงนิลตั้งใจไหม
เหนื่อยครับตอนนี้แต่เหนื่อยกับเมื่อก่อนแตกต่างกัน เหนื่อยเมื่อก่อนเรามีความทุกข์เพราะเราเป็นหนี้ แต่เหนื่อยตอนนี้เรามีความสุขเพราะเราไม่เป็นหนี้
เหนื่อยอะไร
เหนื่อยที่งานนะเวลาแขกมาก็คอย take care เขาคอยบริการเขาอย่างเงี้ยเขาก็มาถามเราเราก็ต้องบรรยายคุณรู้เปล่าบางวันแขกสามร้อยห้าร้อยแปดร้อยเหนื่อยครับ
ไม่ไม่อย่างผมมาอย่างเงี้ยก็เหนื่อยใช่ไหม โอ้ขอขอโทษครับขอโทษครับ
เหนื่อยนะ <laughs> อ้าวต้องมาคอยนะ เราจะไปไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวนะบางวันเชื่อไหมล่ะ
อืม
พอคุยกับคนนี้เสร็จเอ้ามาอีกแล้วบางทีไม่ทันเสร็จมาอีกคณะหนึ่งแล้ว
อ่ะแล้วลุงนิลมีเวลาปลูกนู่นปลูกนี่เหรอวันๆเอาแต่คุยเอาแต่สอน
มันมีมีบางวันก็ว่างก็มีแต่ว่าเดือนหนึ่งจะว่างสักสี่ห้าวัน
อืม
นอกนั้นก็ <laughs> ช่วงแวบๆหนึ่งช่วงไหนว่างก็เข้าไปทำบางทีคุณเชื่อไหมผมทำแปลงผักเนี่ยคนมาจอดรถตรงนี้ปั๊บ
อืม
เราก็มาแมมนะไหนคนไหนลุงนิลน่ะ
อ่า
ลุงนิลอยู่ไหนอ่ะ
อ่า
อ๋อธุระกับลุงนิลเหรอครับเดี๋ยวไปรอที่บ้านเดี๋ยวผมไปตามให้เอาอย่างนี้เลยนะเขาก็ขับรถเข้าไปทางโน้นเราก็แวะไปทางนี้เลี้ยวก็ไปบ้านนะอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วออกมาเขาก็นั่งรอนะออกมามีธุระอะไรกับลุงนิลเหรอไหนคนไหนลูกผมนี่แหละครับแล้วทำไมไม่บอกก็ไม่กล้าบอกแต่งตัวใหม่ออกมาให้ดูดีหน่อยอายเขา ชั้นที่ห้าก็กล้วยเล็บมือนางในสวนนี้
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไร
หมู
ไหน หมูหลุม
หมูหลุม
นี่นี่เก็บจากในไร่ป่ะครับ
ในไร่
มะละกอเหรอครับ
ครับ
<laughs> กินกันใหญ่เลย <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ลุงนิลไม่ค่อยเลี้ยงเยอะแบบเมื่อก่อนแล้วเหรอครับ
ไม่เยอะแล้วเลี้ยงไว้แค่ให้เขาดู ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจแล้ว
แล้วทำไมเลิกทำครับ
เลี้ยงแล้วก็ไงอะ ต้องฆ่าเขาสงสาร
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยตกใจว่าตะคริว นี่เหมือนป่าเลยนะครับลุงนิล
ครับที่นี่เป็นป่าไปแล้ว
นี่หมาป่าป่ะครับ
หมาบ้าน
อ๋อ
แต่ป่านี้มีความหมายเพราะเรามีรายได้รายวันรายอาทิตย์รายเดือนรายปีนะครับรายวันจากพืชคอนโดชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สี่
ใจ ผักกระเฉดเมื่อกี้อ่า
ในน้ำครับ พืชหัวแล้วก็ผักหน้าดินทั้งหมดชั้นที่สี่ก็ยอดเหลียงนี้ด้วยนะยอดเหลียงนี่เก็บอยู่ในชั้นที่สี่หมด
อันนี้คือรายวันเก็บได้ทุกวัน
รายวัน ใช่วันละ สองพัน กว่าบาทมาหลายปีแล้ว
เงินวันละ สองพัน กว่าบาท
รายสัปดาห์ได้จากกล้วยเล็บมือนางครับ
กล้วยเล็บมือนาง
ตัดอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ตัดมันก็สุกรายปี
ปี
ครับทุเรียนหมอนทองเหมือนเดิม
อ้าวจากเดิมที่ทุเรียนจะตายไปหมดแล้ว
ครับแต่ปีกลายที่ผ่านมาได้ตัดยี่สิบเอ็ดตัน
ยี่สิบเอ็ดตัน
กิโลหนึ่งตอนที่เราขายตอนนั้นได้เจ็ดสิบบาท
โลละเจ็ดสิบ
ครับ
ตันละเจ็ดหมื่นโอ้ เป็นล้าน
ครับพืชกระโดดชั้นที่หกทุเรียนหมอนทองเนี่ยต้นทุเรียนครับ เห็นไหมครับทุเรียนกำลังดอกสะพรั่งเลย
อืม ครับ
ชั้นที่เจ็ดก็พริกไทยที่ต้นทุเรียนด้วย
พริกไทยขึ้นกับทุเรียนเหรอครับ
ปลูกกับต้นที่เรียนเลยเนี่ยปีกลายที่ผ่านมาเนี่ยเราขายพริกไทยได้ประมาณสี่แสนกว่าพอๆกับทุเรียนหมอนทองไม่รู้ตัวไหนเสริมตัวไหนหลักครับ
ครับ โอ้ นี่ปลูกยังไงให้มันได้ขนาดนี้ครับเนี่ย
ปลูกไปเรื่อยๆไง
นี่ปลูกเองทีละต้นเหรอครับมันไม่ได้ขึ้นเองบ้างเหรอครับ
ทีละต้น ปลูกทั้งหมดเลยต้นไม้นี่เราปลูกทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนี่คือปลูกป่าจริงๆนะ
ปลูกเป็นป่าไปแล้ว
นั่นต้นอะไรนั่นต้นอะไร
ตอนนั้นต้นกฐินเทพาเป็นชั้นที่แปดแล้วครับไม้ใช้สอยใช่
แล้วเคยตัดขายบ้างไหมครับ
ยังไม่ขายครับเพราะเราเพิ่งปลูกแค่ปีที่แปดที่เก้าเท่านั้นเองไม้เป็นธุรกิจที่สุดยอดอ่ะโตให้เราวันหนึ่งเป็นสิบสิบบาทยี่สิบบาทเลยอ่ะ
ครับ
ยี่สิบปีอ่ะมูลค่าต้นหนึ่งเป็นแสนแสน
ครับ
รู้ไหมไม้อะไรเดี๋ยวพาไปดู
ไม้สัก
มาฮอกกานี
ไม้ฮอกกานีเหรอครับ
ตอนนี้ปลูกเมื่อห้าสิบสองครับเจ็ดปีเจ็ดปีเนี่ย
เจ็ดปีที่แล้ว
ไม่ตัด
กะว่าจะเอาไว้ตัดตอนไหน
เสียดายไม่อยากตัดนะ ผมมีพริกไทยตามต้นทุเรียนตามต้นไม้ในสวนไปตอนแรกแปดร้อยกว่าครั้งตอนนี้ผมปลูกไม้ใช้สอยไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ต้น
อ่า
ผมเอาพริกไทยปลูกให้หมดพอพริกไทยมันโตขึ้นมาอีกสองปีเนี่ยมันเก็บฝักแล้ว ผมต้องรอตัดต้นไม้ไหม
ไม่ต้องรอตัดต้นไม้
แค่พริกไทยผมก็กินไม่หมดแล้วนะ
อืม
ยี่สิบปีต้นละแสนยังไม่สะใจ ยี่สิบปีต้นละล้านมีอีกแล้ว
ต้นอะไรครับ
พยุงอ่ะ
ต้นพยุง
ต้นนี้สามปีครับ
ต้นเนี้ยเหรออีกสิบเจ็ดปีล้านหนึ่งจะได้ใช้ไหมเนี่ยลุงนิล
ครับ ก็เราไม่ได้หวังนี่
ทำไมไอตอนสิบเก้าปีที่แล้วตอนที่ทำทุเรียน ไม่ไม่ปลูกต้นสักต้นพยุงต้นอะไรพวกเนี้ย
เราไม่รู้ เราไม่รู้ปลูกทุเรียนอย่างเดียวเพราะทุเรียนแล้วดีไงพอปลูกเชิงเดี่ยวด้วยสุดท้ายก็ชีวิตเกือบจะไม่เหลือ
อืม
แต่โชคดีมากนะ ได้เปลี่ยนความคิดวันนั้นชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนเราเริ่มทยอยปลดหนี้มานะวันนี้ก็กลายมาเป็นลุงนิลคนนี้ได้
อืม
นะครับวันที่เป็นหนี้คุณเอ้ยโลกมันเที่ยวหลบเขาอะเขาตามมาทวงมาด่าเหมือนกับหมูกับหมาปืนจะยิงหัวตัวเองก็คิดเอาเองเถอะว่ามันขัดขนาดไหนนะ แต่มานะวันนี้พอหลุดหนี้ โลกมันสีชมพูนะเจอใครอยากจะกอดเขาหมดเลย
อืมยังไม่เห็นกอดผมเลย
เดี๋ยวกอด <laughs> เดี๋ยวค่อยกอด <laughs> สำหรับพืชคอนโดชั้นที่เก้านั่นแหละครับต้นนั้นเนี่ยไม้ยางนา ที่ใบใหญ่ๆนะนั่นเพิ่งปลูกนะนั่นน่ะสี่ปีนะ
ครับ
ด้วยหัวใจที่ศรัทธาในหลวงท่านเราเห็นในหลวงท่านเก็บเม็ดที่ท่ายางไปเพาะที่สวนจิตรลดาก็เลยตัดสินใจปลูกไม้ยางนาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบต้น ถวายให้กับพระองค์ท่าน
ปลูกที่นี่
ครับปลูกไปแล้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบต้น
นอกจากความสุขที่ลุงนิลได้รับจากการดำเนินตามรอยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระองค์ท่านในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับ
ครับ
มีเรื่องของ รายได้ครอบครัวได้อืม
เราอยู่รอดนะเรามีรายได้รายวันรายอาทิตย์รายเดือนรายปีเลยได้ตั้งปณิธานไว้ว่าต่อจากนี้ เวลาที่ยังเหลือนะครับ ผมจะขอเพาะกล้าเมล็ดเศรษฐกิจพอเพียงให้มันงอกขึ้นในแผ่นดินนี้ให้มากที่สุดเลยตั้งชื่อโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งว่าโครงการชวนลูกหลานกลับมาพัฒนาบ้านเกิด บอกคนรุ่นใหม่ให้เข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรแล้วก็ชวนเขากลับบ้านเรานี้
แล้วจะกอดผมได้ยังอ่ะ
<laughs> จริงอะ <laughs>
เออ <laughs>
ความเพียงพอของลุงนิลนั้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเงินแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ความสุขของลุงนิลยังเพียงพอที่จะแบ่งปันมาถึงพวกเราอีกด้วย ช่วงหน้าครับ เราจะมาลองชิมอาหารใต้ฝีมือเจ้าของร้านอาหาร ดังเจ้าเก่าอย่างลุงนิลกัน ว่าจะเด็ดขนาดไหนครับ